สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ วันนี้อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยาม กลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวราศีกุมภ์ค่ะ ลัคนากุมภ์ ก็สามารถที่จะดูดวงควบคู่กันไปได้นะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคม ชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นวันนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่กันก่อนดวงชะตาจะเป็นดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ขอพูดถึงในส่วนของภาพรวมกันก่อน สำหรับในเดือนนี้ตนุภพตัวเรา ชาวราศีกุมภ์คุณมีเกณฑ์ของการเสียทรัพย์นะคะ มีเกณฑ์ของการเสียเงินโดยไม่ทันตั้งตัว หรืออาจจะเป็นลักษณะของของหายนะคะ รถเสียต้องซ่อมแซม อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเสียหายต้องซื้อใหม่นะคะ โทรศัพท์พังต้องซื้อใหม่ต้องซ่อม ต้องเกิดการเสียเงินโดยที่เราไม่ทันวางแผนเกิดขึ้นหรือจะเจ็บป่วยกระทันหัน ดังนั้นเนี่ย ตั้งแต่ต้นเดือนนะอาจารย์บอกเลยว่าให้คุณไปสะเดาะเคราะห์นะคะ อย่างเช่นการบริจาคเงินนะคะ ชำระหนี้สงฆ์ จะมีตู้บริจาคที่วัด คุณสามารถทำบุญได้ หรือการบริจาคเงินช่วยเหลือมูลนิธิต่างๆที่เขาลำบากนะคะ ทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ คุณก็ให้ทานได้นะคะ อานิสงส์ผลบุญนี้ก็จะช่วยเหลือหนุนนำทำให้เคราะห์หนักกลับกลายมาเป็นเบานะคะ และที่สำคัญใช้จ่ายอะไรก็ตามให้วางแผนดีๆนะคะ ให้พยายามควบคุมในเรื่องของการเงิน แต่ชาวราศีกุมบางคนนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ของการสร้างบ้านใหม่ อาจจะเสียเงินก้อนโตไปกับการสร้างบ้านใหม่นะคะ หรือบางคนอาจจะเสียเงินไปกับการซื้อรถใหม่ ดังนั้นเนี่ย ถือว่าเสียทรัพย์แล้วมีโชคตามมานะคะ บอกเลยว่าเรือนลาภะเนี่ยมีโชคตามมา บางคนก็ได้บ้านใหม่นะคะ หรือกู้เงินที่จะไปสร้างบ้านซื้อบ้านก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ จะเป็นการที่เป็นหนี้แต่คุณก็ได้สิ่งของกลับคืนมา คุณอาจจะได้รถใหม่ คุณอาจจะได้บ้านใหม่เข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ สำหรับใครที่เสียเคราะห์ไปแล้วอย่างเช่นข้าวของเสียหาย ซ่อมแซม หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการที่ทุกขลาภค่ะ เสียเงินแล้วจะมีโชคดี โชคใหญ่ตามมานะคะ สำหรับในด้านของกระดุมพระทรัพย์สินเงินทอง ช่วงนี้การเงินค่อนข้างมีความมั่นคงดีนะคะ ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่คุณสามารถควบคุมจัดการได้อยู่นะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่บริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตนเองและครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะ แล้วก็ในส่วนของสหัชชะนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่หุ้นส่วนคู่ค้าช่วงนี้ระวังคนเอาเปรียบนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำในเรื่องของนายหน้าค้าขายที่ดินนะคะ อาจารย์บอกเลยว่าระวังจะถูกนายหน้าเอาเปรียบ หรือระวังในเรื่องของการที่จะทำธุรกิจกับใครระวังถูกหุ้นส่วนคู่ค้าเอาเปรียบได้ ดังนั้นคุณต้องมีเขาเรียกว่ากลยุทธ์ดีๆนะคะ ในการวางแผนในการที่จะเจรจาตกลงนะสำหรับเรือนพันธุช่วงนี้ก็มีบทบาทสำคัญในการที่จะดูแลครอบครัวเป็นหัวหน้าครอบครัว นะคะ คอยจัดแจงคอยจัดการแก้ไขปัญหาทุกอย่าง อาจารย์รู้ว่าคุณเหนื่อยนะ แต่อาจารย์ก็ให้กำลังใจนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ยังไงก็ตามเนี่ย โอกาสของความสำเร็จเนี่ย อาจารย์มองว่ามันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นจากความพยายามของคุณเป็นหลักเลยนะคะ ดูจากเรือนกัมมะเนี่ยนะคะ ความมุ่งมั่น ช่วงนี้งานเข้ามาตลอดเลย โดยเฉพาะงานร้อนๆมาแบบว่า งานล้นนะคะ งานเร่งงานรีบ คุณก็ทำไปโดยแบบไม่ค่อยมีเวลาเลย นะคะ ทำงานอย่างเดียวนะ สำหรับในเดือนนี้ชื่อเสียงกิตยศนะคะ เรือนสุภะให้รักษาดีๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยทำอะไรอย่าให้ใครเขานินทาเราได้ ทำอะไรให้ถูกต้องเหมาะสมเอาไว้ก่อนนะคะ ดูกฎดูระเบียบดูความเหมาะสมเอาไว้ก่อนถึงจะเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับเดือนนี้ลูกน้องบริวารจะมองว่าเขาจะมี โอกาสของการทำความสำเร็จมาให้นะคะ เป็นโอกาสของความสำเร็จ ถ้าเป็นลูกน้องบริวารที่อยู่ในบริษัทของเราก็จะทำเงินให้เรา นะคะ ค่อนข้างขยันแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่ ก็จะได้ความสำเร็จมาจากลูกน้องบริวารที่มีความขยันนี่แหละ นะคะสำหรับเรือนอริ อริศัตรูหมู่มารนะคะ จะแพ้ภัยไปเอง เพราะว่าคุณจะมีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด นะคะ ยึดหลักความถูกต้อง ยึดหลักของ ตัวบทกฎหมาย ยึดหลักของข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วคุณจะนำพาให้คุณสามารถแก้ไขปัญหา ต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ อุปสรรคต่างๆเนี่ยจะมาว่าคุณจัดการได้ ถ้าใครจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงจังหวะนี้นะ อย่างเช่นเริ่มงานใหม่นะคะ เริ่มธุรกิจใหม่ อาจารย์ก็ยังมองว่าถึงแม้ว่ามันอาจจะแบบเหมือนกับมีอุปสรรคขัดขวางอยู่ในช่วงแรก แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังโอเคอยู่นะคะสำหรับในด้านความรักก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดี นะคะ ต่างคนก็ต่างผลัดกันเป็นผู้นำผลัดกันเป็นผู้ตาม หรือนะคะเขาก็จะเป็นลมใต้ปีกให้คุณนะคอยให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดนะคะสำหรับเรือนมรณะช่วงนี้ คุณค่อนข้างเครียดกับคำคนหรือมีความรู้สึกว่า เจอคนที่เขา มีความรู้สึกไม่ดีกับเราแล้วเรารู้สึกแย่ตามนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังความรู้สึกของตนเองเป็นหลักเลยบางทีก็คิดมากนะคะให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ตนเองและความคิดตัวเองเป็นหลักเลยระวังในเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะมีปัญหาคุณก็จะค่อนข้างเก็บเอาไว้ในใจคนเดียวไม่ค่อยบอกให้ใครรู้ บางทีก็จะอยู่ในมุมของตนเองนะอยู่ภายนอกก็จะดูร่าเริงดีแต่ว่าเวลาที่เราอยู่กับตัวเราเองจริงๆอ่ะคุณค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่คิดมากคิดวิตกกังวล หรือบางทีคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณเจอใครที่เขาคุณดีกับเขามากๆแล้วเขาไม่ดีกับเราแล้วทำให้เราเสียกำลังใจอาจารย์บอกเลยว่าเป็นธรรมดาของโลกมนุษย์นะบางทีคนที่เราดีด้วย ถ้าเขาดีตอบนี่ถือว่าดีถือว่าทำคุณขึ้นนะแต่ถ้าเขาไม่ดีตอบเนี่ยก็ปล่อยเราเขาไปนะคะก็ถือว่าเราจะได้เรียนรู้ว่าใครเป็นยังไงแล้วก็ วางตัวได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นอย่าไปคาดหวังกับเขาจนเกินไปค่ะเพราะชาวราศีกุมบางทีคาดหวังในเรื่องความรู้สึก ของคนรอบข้างค่อนข้างเยอะนะคะบางทีก็คาดหวังว่าเขาจะต้องดีกับเราอย่างนั้นอย่างนี้ดีกับเราเอาใจเราหรือบางทีถ้าเขาทำอะไรไม่ ไม่ได้อย่างใจเราเรารู้สึกหน่อยหรือเสียกำลังใจหรือถ้าเขา เหมือนคำใครนินทานี่แหละคุณจะเก็บเอามาทำให้เกิดความทุกข์อาจารย์บอกเลยว่าโยนทิ้งไปนะคะปล่อยวาง เป็นสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้อยู่แล้วนะคะสำหรับเรือนวินาศช่วงจังหวะนี้จะเป็นอะไรที่เหมือนกับ เป็นคนที่คิดจินตนาการอย่างที่บอกบางทีอาจจะเป็นความรู้สึกของเขาคำพูดของเขาคุณก็เอามาคิด นะคะคุณเอามาคิดคุณเอามาเครียดคนเดียวดังนั้นให้ระวังให้ระวังความคิดของตนเองนี่แหละนะคะอะไรที่มัน ไม่ใช่เรื่องของเรานะคะอย่างเช่นคำคนนินทาหรือมันเป็นปัญหาของคนอื่นคุณก็ต้องปล่อยวางไปบ้างนะ ปัญหาเราหรืองานของเราก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะจัดการหรือทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดเป็นพอนะ และบทสรุปในเดือนนี้นะอาจารย์ยังมองว่าโอนค่อนข้างโอเค นะคะจะทำการทำงานสิ่งใดก็มีคนรักมีคนสนับสนุนอยู่นะไม่ใช่แย่นะคะค่อนข้างโอเค โดยเฉพาะในเรื่องความรักช่วงนี้เนื้อหอมช่วงนี้นี่เป็นอะไรที่ เอ่อเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะถ้า คุณกำลังสานสัมพันธ์กับใครอยู่อาจารย์มองว่าคุณเสน่ห์แรงเขากำลังตกหลุมรักคุณนะคะหรือถ้าคุณจะไปเจรจาธุรกิจการค้าการขายอะไรก็ตามช่วงนี้จะเป็นอะไรที่ดวงนะเมตตาเจรจาแล้วเป็นคุณนะคะหรือเป็นดวงสาลิกานะพูดคุยเจรจาแล้วจะเป็นเงินเป็นทองมีโชคลาภเข้ามานะคะ สำหรับเรื่องงานอย่างที่บอกอะช่วงนี้นะคะงานเร่งๆงานด่วนๆเป็นช่วงที่ต้องแบบลุย action มากๆนะต้องลงมือทำแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นที่พึ่งสำหรับทุกคนเลยนะคะมีคนมาขอคำแนะนำเราค่อนข้างเยอะคุณได้เป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือให้การสอนงานคนอื่นนะหรือลูกน้องบริวารช่วงนี้คุณก็ต้อง train งานเขา นะคะอย่างที่บอกว่า งานเราก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วทำแทบไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนหรืองานจะล้นโต๊ะคุณก็จะมีคนที่เหมือนกับว่ามาขอให้คุณช่วย ดังนั้นเนี่ยให้ความช่วยเหลือเขาได้แต่ก็ต้องระวังบางที เราอาจจะมีเกณฑ์ของการทำงานไม่ทันได้หรือสุดท้ายให้ความช่วยเหลือเขาสุดท้ายตัวเองมาเร่งงานตนเองนะคะมาเร่งรีบกับงานตนเองมันก็อาจจะทำให้ระบบของคุณรวนได้นะคะ และการงานช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างราบรื่นดีนะคะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆถ้าติดขัดมีปัญหานะคะค่อยๆแก้ไขสถานการณ์ไปอาจารย์มองว่ามันจะดีขึ้นตามลำดับนะคะ สำหรับในเรื่องธุรกิจการค้าช่วงนี้อาจารย์มองว่ามันก็เป็นอะไรที่คุณกำลังกังวลใจอยู่โดยเฉพาะใครที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่หรือการเจรจากับใครในเรื่องธุรกิจช่วงนี้เพราะว่าอาจจะเจอคนที่เขา หัวหมอ นะคะหรือเจรจาแล้วเจอแต่คนเอาเปรียบเจอแต่คนคิดที่จะมาเอาเปรียบเรานะคะหรือมีแผนอะไรซ่อนอยู่แล้วคุณค่อนข้างที่จะไม่ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกำลังลังเลใจกับการที่จะ ทำธุรกิจร่วมด้วยหรือเจรจาธุรกิจร่วมด้วยดูให้ดีซะก่อนค่ะยังไงก็ตามเงินมันอยู่ในกระเป๋าเราเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้ดังนั้นเนี่ยดูที่ความเหมาะสมเอาไว้ก่อนนะคะแต่อย่างไรก็ดีนะคุณอย่าเพิ่งกลัวจนมากเกินไปพยายามมองอะไรให้มันสองด้านนะคะมองทั้งด้านดีด้านที่ไม่ดีด้วย และช่วงนี้ก็ยังเป็นอะไรที่ธุรกิจนะคะยังให้ดอกออกผลที่ดีอยู่นะการเงินการค้าธุรกิจการค้ายังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ มาดูต่อสำหรับสถานการณ์การเงินกันเลยนะคะ สำหรับในเดือนนี้อาจารย์มองว่าสิ่งไหนก็ตามที่มันเป็นความจำเป็นสำคัญคุณต้องให้มันมาอยู่อันดับแรกนะอะไรรอได้ก็ให้รอไปก่อนชะลอไปก่อน นะคะบางทีก็จะเกิดเขาเรียกว่าเสียเงินไปโดยที่เราไม่ทันที่จะวางแผนให้เกิดแฮงไปเลยในด้านการเงินดังนั้นเนี่ยอะไรที่เราเก็บออมได้อะไรที่เราวางแผนสำหรับอนาคตได้ให้ทำนะคะแต่เดือนนี้ถ้าเสียทรัพย์ไปแล้วเนี่ยจะมีโชคดีแบบปาฏิหาริย์เข้ามามีโชคมีลาภลอยเข้ามานะถือว่าเป็นทุกขลาภนะคะสำหรับการเงินอาจารย์ยังมองว่า ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะเอาให้ชัวร์ที่สุดโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจการค้าเพราะมองว่าบางทีธุรกิจในช่วงนี้จะคุยยากหน่อยเพราะว่าจะเจอกับคนที่หัวหมอเจอกับคนที่มีเล่เล่เพทุบาย นะคะขอดูสถานการณ์การเงินในเรื่องของธุรกิจกันบ้างธุรกิจถือว่าดีค่ะการเงินในเรื่องของธุรกิจนะเงินหมุนได้ดีมากขอให้คุณมีกลยุทธ์วางแผนในเรื่องการเงินให้ดีเถอะในเดือนนี้นะคะเพราะว่ามันจะมีบททดสอบเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการเจรจาที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้พลังเยอะ power เยอะข้อมูลเยอะหรือต้องศึกษาข้อมูลทั้งตัวคนที่จะทำธุรกิจร่วมด้วยหรือการที่จะลงทุนข้อมูลในเรื่องของธุรกิจที่จะลงทุนนะคะแล้วก็ลูกน้องบริวารให้โชคให้ลาภนะสำหรับในเดือนนี้ลูกน้องอาจจะเขาเรียกว่าทำงานขยันขันแข็งนะทำให้รายได้ของบริษัทเพิ่มมากขึ้นทำให้รายได้ขององค์กรเพิ่มมากขึ้นนะคะ มาดูต่อสำหรับความรักของคนโสดกันเลยนะคะ อาจารย์มองว่าเดือนนี้นะเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเนี่ยชาวราศีกุมนะคะค่อนข้างที่จะมีใจที่เข้มแข็งมากคนโสด มีความรู้สึกว่ามีความพร้อมที่จะเปิดใจเพิ่งจะเข้มแข็งขึ้นมาได้นี่แหละ นะคะ เพิ่งจะมีความรู้สึกว่า อยากมีใครสักคนเข้ามา ดูแลหัวใจเรามีความพร้อมมากยิ่งขึ้นอยากเปลี่ยนแปลงบรรยากาศใหม่ๆคุณค่อนข้างอยากที่จะท้าทายตนเองอาจจะเป็นการเดินทางมากขึ้น นะคะออกไปท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นหรือบางคนเปลี่ยนงานแล้วดีเปลี่ยนงานแล้วมีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจ นะคะอาจารย์ก็ขอให้คุณเจอใครที่เข้ามาดามหัวใจหรือเข้ามาดูแลหัวใจดวงนี้นะคะ มาดูต่อที่ความรักกันเลยนะคะคนที่โสดกำลังคุยคุยอยู่ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์มองว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นอะไรที่เหมือนกับทุ่มเทกับในเรื่องการงานทำงานไม่ค่อยมีเวลานะแต่เดือนกุมภาเนี่ยจะเป็นเดือนของการที่คุณจะปรับตัวดีขึ้น นะคะจะเอาอกเอาใจคู่รักคู่ครองมากยิ่งขึ้นเหมือนกับมีเวลาให้เขามากขึ้นปรับตัวเข้าหาเขามากขึ้นการคุยกันในเดือนนี้จะเป็นอะไรที่เหมือนต่างฝ่ายต่างปรับตัวเข้าหากันขอดูในความรู้สึกเขากันบ้างนะคะ เขาก็โอเคนะมีอะไรก็ให้ความช่วยเหลือนะคะหรือ support เราอยู่เสมอเขาเป็นคนจิตใจดีอะนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความยุติธรรมดี นะไม่เอาเปรียบเราดังนั้นเนี่ยถ้าเราปรับตัวเข้าหาเขาเขาก็ยิ่งปรับตัวเข้าหาเราคือดีเสมอต้นเสมอปลายต่อหน้าและลับหลังเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยอาจารย์มองว่าค่อนข้างที่จะดำเนินต่อไปได้ดีนะคะดำเนินต่อไปได้ เห็นอนาคตน่ะอนาคตข้างหน้าเขาอาจจะขอคุณเป็นแฟนหรือ อาจจะขยับความสัมพันธ์ขึ้นมาที่ชัดเจนแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นในเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ เดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์มีข่าวดี นะคะ คู่รักคู่ครองอาจจะมีเกณฑ์ของการที่พาไปพบปะกับครอบครัวรู้จักกันมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น อาจารย์มองว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่เหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่เขาเอ็นดูเมตตา นะคะ ค่อนข้างที่จะเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทางฝ่ายของแฟนของเราได้ดีนะ หรือความสัมพันธ์ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยโอเค ช่วงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์กับครอบครัวเขาดีมากขึ้น นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไปได้แบบเรื่อยๆ แล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนกับคู่รักคู่ครองเนี่ย ช่วงนี้เขาจะหึง เขาจะดูแล เขาจะหวงคุณค่อนข้างเยอะ คุณค่อนข้างมีเสน่ห์ นะคะ บางทีชาวราศีกุมคนที่มีคู่นะ อาจจะมีเกณฑ์ของการพูดคุยในเรื่องของการแต่งงานหรืองานมงคลเกิดขึ้นในเดือนนี้ ถือว่าเป็นโชคดี ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่ามีโชคดีเข้ามาในบ้านในครอบครัว มีโชคแบบฟลุกๆ หรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัวบอกเลยว่าเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะ ในด้านความสัมพันธ์ มีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับลิ้นกับฟันอะทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน หรือความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกัน คุณจะไปทางซ้ายก็จะไปทางขวา คุณจะกินข้าวก็จะกินก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้ค่ะ เกิดความคิดเห็นแบบว่าขัดแย้งกัน แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นกับทะเลาะกันรุนแรงหรอกค่ะ มันเป็นเหมือนกับลิ้นกับฟันนะคะ มีเรื่องอะไรก็จะกระทบกันค่อนข้างบ่อย แต่จริงๆแล้วก็เคลียร์กันได้ พูดคุยกันได้นะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดจะเป็นการเจรจาในเรื่องธุรกิจการค้าอันนี้ต้องดูข้อมูลดีๆนะคะ ศึกษาข้อมูลดีๆ เพราะว่าสหัสชานี่มีคำเตือน ระวังคนที่จะเอาเปรียบเรา ระวังคนที่จะเข้ามาแบบมีเล่ห์ในนะคะ หรือมีอะไรที่แอบแฝงอยู่เบื้องหลังนะคะ สำหรับในเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวกันแล้วนะ มาดูที่คำแนะนำในบ้านในครอบครัวกันบ้าง บางอย่างคุณอย่าคิดมากหรือเครียดนะคะ หรือวิตกกังวลจนมากเกินไปจริงๆแล้วอาจารย์มองว่าคุณรับมือมันได้แหละกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น หรือคำพูดที่กระทบกระทั่งจิตใจกันมันก็ยังเป็นคำแนะนำอยู่นะ บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอภัยกันได้ก็อภัยซึ่งกันและกัน นะคะ แล้วก็ถ้างอนกันก็เคลียร์กันนะคะ อย่าเก็บอะไรเอาไว้ให้มันเป็นแผล จริงๆแล้วเดือนนี้มันไม่ได้มีอะไร เพียงแค่ว่าบางทีมันเป็นแค่ลิ้นกับฟันนะคะ ที่มันอาจจะกระทบกระทั่งกันก็เท่านั้นเองนะคะ มาดูต่อสำหรับคำแนะนำกันบ้างนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ช่วงนี้จะเป็นอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลง ที่เห็นได้ชัดเจนมาก อันดับแรกเนี่ยถ้าในด้านการงานเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า คุณจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานข้อบกพร่องอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วในปีเก่า คุณจะมาปรับตัวเองปรับในเรื่องการงานที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้ว performance ของคุณจะดีขึ้นนะคะคุณจะดูดีขึ้น แล้วก็ในส่วนของความรัก ช่วงนี้จะเป็นอะไรที่เหมือนกับเนื้อหอมมากๆคู่รักคู่ครองจะค่อนข้างหึงหวง นะคะเพราะคุณจะดูดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้น นะดูหน้ามองดูมีเสน่ห์นะคะแล้วก็ชาวราศีกุมในเดือนนี้ภาระความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานไม่ว่าจะเป็นบุปการีคุณพ่อคุณแม่คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างที่อาจารย์บอกในเรือนพันธุอาจารย์ก็เอาใจช่วยนะคะขอให้คุณสู้เต็มที่อาจารย์มองว่าคุณ ทำดีความกตัญญูนี่แหละจะส่งผลทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็อย่าลืมเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้มันดีให้มันหวานอยู่เสมอ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราช่วงนี้เรา ทำอะไรที่มันดูห่างเหินกันก็เติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกันหรือถ้าเรามีความรู้สึกว่าช่วงนี้ผิดใจกันบ่อยงอนกันบ่อยคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องงอนะคะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เข้าหาเขาบ้างนะอย่างน้อยก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะ อาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์ท่านจะให้คำแนะนำอย่างไรบ้างนะคะ ขอเริ่มต้นสำหรับไพ่ใบที่หนึ่งการงานค่ะไพ่ยิวยังมีอุปสรรคอยู่ยังมีสิ่งที่มันเป็น เขาเรียกว่างานมันล้นมืออย่างที่บอกในเรือนกัมมะนะคะงานด่วนงานล้นมือ อุปสรรคก็ยังมีอยู่แต่ว่าขาลุยค่ะชาวราศีกุม ลุยเต็มที่ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด นะคะมีความพร้อม อาจารย์เชื่อว่าคุณสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็นำมาสู่ความสำเร็จในเรื่องการงานได้ ในเรื่องการเงินนะคะ จะมีโชคดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะหรือคุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้คุณจะได้ความโชคดีนั้นนะคะจากคุณงามความดีด้วยนะถ้าคุณขออะไรที่ไม่เกินบุญกุศลของคุณนะคุณจะได้แน่นอนนะคะมีโชคเข้ามาแบบฟลุกๆด้วยเขาเรียกว่าโชคมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเทวดาประทานโชคลาภมาให้ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะในด้านความรัก ความรักเนี่ยอย่าหมดศรัทธาในเรื่องความรักบางทีรักกันนานๆแล้วมันดูจืดชืดมันดูห่างเหิน นะคะให้เราความรู้สึกเหมือนรักกันใหม่ๆดูแลซึ่งกันและกันให้ดีนะคะโดยเฉพาะในด้านของคนที่แต่งงานกันมานานค่ะบางทีลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งจิตใจกันนะคะก็ อะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยวางบ้าง อภัยได้ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ สำหรับในด้านสุขภาพนะกำลังจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะในเรื่องสุขภาพ ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายนะคะ ก็จะอาการดีขึ้นนะ หรือถ้าเกิดว่ามีปัญหาติดขัดในเรื่องของสุขภาพใดๆก็ตามนะอาจารย์มองว่าจะเป็นอะไรที่รักษาได้ แล้วก็มีเกณฑ์ของการที่สุขภาพจะสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้นนะคะ มีความพร้อมทั้งกายและใจนะคะ เรื่องสุดท้ายโชคลาภค่ะ success นะคะ ความสำเร็จโชคลาภเงินทอง ก็ขอให้ชาวราศีกุมประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ คำแนะนำอย่างที่อาจารย์บอกในเรื่องของการทำบุญนะคะ อย่างเช่นการชำระหนี้สงฆ์นะบริจาคตู้บริจาคหนี้สงฆ์นะคะ หรือการช่วยเหลือมูลนิธินะคะ กับคนที่เขายากไร้นะคะ หรือการทำบุญทำทานได้ตามจิตศรัทธาเลยค่ะ อานิสงส์ผลบุญนี้นอกจากจะช่วยสะเดาะเคราะห์ในเรื่องของการเสียทรัพย์แล้ว ก็ยังจะเป็นการส่งเสริมทำให้มีนะคะ อานิสงส์ผลบุญนี้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาด้วยนะคะ พระคาถาที่อาจารย์แนะนำในเดือนนี้จะเป็นพระคาถาอิติปิโสแปดทิศนะคะ พระคาถาธรรมจักรกัปปวัตนสูตร แล้วก็พระคาถามหาจักรพรรดิ และที่ขาดไม่ได้คือพระคาถาเงินล้านนะคะ ยิ่งสวดยิ่งรวย ยิ่งสวดยิ่งส่งเสริมในเรื่องการเงินนะคะ เงินทองจะได้ไหลมาเทมา อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดวงชะตาชาวราศีกุมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่มาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน และท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคล อย่าลืมแอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์ขึ้นให้ข้างล่างคลิปได้เลยนะคะ อาจารย์ยินดีคำแนะนำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก หรือเรื่องที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้นะคะ อาจารย์จะดูให้ตั้งแต่พื้นดวงชะตา ดวงประจำเดือน ดวงครึ่งปีนี้นะคะ ดูแบบจุกจุกจุใจตามสไตล์อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ